หุ้นเด่น DW แรง สนับสนุนโดย Macquarie DW28
ร่วมพูดคุยกับคุณเดชธนาฟางสะอาดจากบริษัทหลักทรัพย์พายจำกัดสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ สัปดาห์นี้มีหุ้นตัวไหนสามารถเก็งกำไรได้บ้างคะ
ก็จริงๆเราเล็งไว้ก็คือตัวเสี่ยวมี่นะครับ1810นะครับ ในสภาวะช่วงนี้ตลาดมันอาจจะไม่ค่อยดูดีมากนักนะครับ เพราะฉะนั้นคือการเทรดก็ระมัดระวังนิดนึง ถ้าสมมติไม่ถนัดในฝั่ง เก็งกำไรฝั่ง put นะครับ เราก็มาหาพวกหุ้นที่แข็งกว่าตลาด แล้วก็เล่นเป็นสั้นๆ เป็นจังหวะแบบตีหัวเข้าบ้านแล้วรีบออกนะครับ ก็สำหรับเสี่ยวมี่เองเนี่ยถ้าสมมติเขาไม่ได้หลุดตรงบริเวณ low ของรอบล่าสุดตรงประมาณแถว 11.5 นะครับ ก็ลุ้นเก็งกำไร rebound แต่เมื่อเข้าสู่โซนต้านหรือเข้าใกล้เส้น downtrend line ที่กดลงมาอะไรเงี้ยอาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับ คราวนี้คือเล่นฝั่ง put อาจจะง่ายกว่า แต่ว่าถ้าใครไม่ถนัดก็อาจจะใช้วิธีนั่งรอนะครับจนตลาดหมดแรงขายแล้วก็ค่อยกลับเข้ามาเล่นอีกทีหนึ่งก็ได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ ก็คือย่อ long call นะคะตัวของเสี่ยวมี่นะคะ
ย่อ long ใช่ครับ
ได้ค่ะก็สแกนกราฟมาให้แล้วต้องกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณเดชนานะคะ ฟังสาจากบริษัทหลักทรัพย์พายจำกัดนะคะ คัดหุ้นเด่นมาให้เป็นตัวของเสี่ยวมี่นะคะ ก็เก็งกำไรกลยุทธ์รอย่อนิดนึงนะคะ กลยุทธ์ย่อ long call ค่ะนะคะ ก็จะสามารถเทรดผ่าน DW ของค่าย 28 Macquarie ได้เลยนะคะ ตัวย่อนะคะ ZIAOMI 28C2310A ค่า Gearing 6 Sensitivity 0.19 จริงๆ มีอีกหนึ่งซีรีส์ด้วยนะคะ ท่านลองเลือกดูนะคะ ท่านสามารถเทรดหุ้นนะคะ ที่เป็นหุ้นฮ่องกงอ้างอิงผ่าน DW ผ่านหมายเลข 28 ค่าย 28 Macquarie ในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยได้เลยนะคะ แสนสะดวกสบายค่ะ ไม่ต้องไปเปิดพอร์ตที่ตลาดฮ่องกงนะคะ สามารถเทรดผ่านพอร์ตเดิมที่เปิดที่เซ็ตนี่แหละค่ะนะคะ ผ่าน DW ของ 28 Macquarie นอกจากหุ้นรายตัวท่านยังสามารถเทรดตัวดัชนีห่างเสงและห่างเสงเทคได้นะคะ รวมไปถึงตลาดอื่นๆนะคะ ทั้งตลาดหุ้นไทย Set 50 แล้วก็ตลาดหุ้นในฝั่งของสหรัฐอเมริกา ดาวโจนส์ NASDAQ S&P 500 นะคะ เลือกหมายเลข 28 Macquarie ค่ะ สามารถสแกน QR Code ข้างจอหรือ Search @ThaiDW เพื่อเพิ่มเพื่อนได้เลยนะคะ เพราะว่าจะมีการส่งมุมมองนักวิเคราะห์ และก็กิจกรรมดีๆ จาก Macquarie เนี่ยทางไลน์เพื่อให้ท่านไม่พลาดทุกข่าวสารที่เป็นประโยชน์กับตัวท่านนะคะ ส่วนใครที่ต้องการเทรดเนี่ยสามารถไปดูตาราง Gearing เลือกหุ้นเลือกซีรีส์ได้ที่เว็บไซต์ของ Macquarie ได้เลยค่ะ
สนับสนุนโดย Macquarie DW28 ติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ thaidw.